ไปหมดเลยตอนนั้น
เออโน่น
ดู มันลากแล้วรถไปด้วยหรือเปล่า
โน่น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 
ไปหมดเลย
ไม่ลากไปแล้วมั้ง
ไปเกลี้ยงเลยดู หมดเลย
อะไรมันจะต้านทานแรงน้ำได้
ทีนี้เหลือแต่ต้นไม้ ต้นง้อต้นพง
เออ
ไปหมดแล้วหญ้านั่นเมื่อกี้
ไอ้ ต้นนี้น่ะอย่าไปตัดให้มันอยู่นั่นแหละ
นี่นะ
นั่นแหละต้นนี้กับต้นเดือสองต้นนั่นแหละเอาไว้ให้มันดันน้ำ
นี่แต่ไอ้นี่มาอีกนั่นนี่
นั่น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  เฉียวสายไฟกูเด้
มันไม่สูงเท่าไหร่หรอกนี่ติดแล้วแงงเอาดันเข้าไปเอา ดันจนโยกเลย ยากยังอยู่มัน
เนี่ยมันค่อยๆมานะมันจะลุ้นว่ามันไปเรื่อยๆแหละคุณ หญ้าเฮอะเนี่ย เมื่อวานยังเล่นน้ำอยู่เลย วันนี้น้ำมาซะแล้ว โน่นมาอีกแล้วลากไม้นั่น นั่น ยิ่งกับงูเลยดูดู นึกเป็นงูเลย
มาดึงสายขึ้นไว้ทันนะนี่ไม่งั้นติดพวกนี้แหละ ติดไอ้พวกนั้นแหละถอนไม้
ดูดูเป็นงูเลย
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเอาเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วเอาหลุด ถ้าไม่หลุดมันดึงหญ้าไปด้วยเลย
นี่แหละเห็นไหมเชื่อเมียได้ดีทุกรายถ้าเมียไม่ชวนไม่มา
ผมจนคุณหรอกคุณ
ฉันอยากรู้ว่าเฮ้อนี้มันจะไปไหมเนี่ย เนี่ยหญ้ากอนี่พี่น้องเนี่ย อยู่กลางน้ำเนี่ยลอยริบลองริบลองอยู่เนี่ย มันกำลังมาเรื่อยๆนะคุณมันขยับขยับมาทีละนิด นั่นแหละ ไปแล้วไปแล้ว
ลากหญ้านั่นไปด้วย
ต้นเดือ จะหลุดแล้วมั้งนั่น ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ต้นเดือ พี่เลศมาไม่ได้แล้ว มาอีกแล้วเหอะ มันเป็นรากของหญ้าต้นพง ที่มันลอยมาเรื่อยๆอ่ะ
ตาลิงพังอะไรเนี่ย
ฉันว่าเงาะต้นนี้ ไม่รอดแน่ มันจะไปหรือไม่ไปล่ะไอ้หญ้ากอนี้ รุ่นยาก้อนนี่
โจมตีต้นไม้นั่นแล้ว
ฮะ
โจมตีต้นไม้
เออ
ที่ผมเล่าแล้ว
เนี่ยเหรอ
ครั้งก่อนมันขึ้นมาปานนี้ใช่ไหม
อืม
นี่ยังไม่ถึง ลงไป
นี่ก็เท่ากับถึงแล้วเนี่ย
นี่นะ
เออ
ตอนนั้นมันมาถึงประมาณนี้ ตอนครั้งก่อนนะ
อย่างไหลแรงเลยปะเนี่ย
แต่ว่านี่ฝนมันเบาไปแล้ว
นู่นมันไปทางนู้นเยอะไงนู่นมันไปถึงโน่นเลยทีเนี้ยน้ำอ่ะ
เรื่องน้ำมันท่วม
มันซัดไปทางโน้นเยอะกว่าทางนี้ทางนี้มันไม่ไหลมานี่มันซัดไปโน่น ทีนี้ก็จะ
เพราะว่าตลิ่งต้นง้อมันพังไปเรื่อยมันก็ขยับไปเรื่อยแหละ
เออ นี่แหละว่าจะเอาร
ต้นไม้แถวนั้นก็ต้องเอาไว้อย่าปล่อยมันงอก
ถไถมาดันมันไม่ดันแล้วทีนี้น้ำมาดันให้แล้ว
ถ้าต้นไม้แถวนั้นไม่มี ตลิ่งก็จะพัง
เออ
มีต้นไม้ทางนั้นมันก็ ช่วยไม่ได้ ถ้าตลิ่งไม่พังน้ำก็ไหลทางนี้แหละ